เต็มเครื่องเต็มคำหวานฉ่ำระยำใจจริงๆครับกับแนวทางที่ตัวผมวางไว้หน้าช่องเมื่อวานนี้ครับไม่ทำให้ผิดหวังสักตัวเดียวครับก็มาตามนัดทั้งหมดเลยนะครับเอซีมิลานนะครับบาเลนเซียแล้วก็กาลาตาสลายครับก็มาตามนัดทั้งหมดเลยใครที่ตามไปยินดีด้วยกับ FC บาสเทพบอลทุกท่านเมื่อวานนี้หน้าช่องทำงานเต็มระบบมากกว่าหน้าช่องครับคือในครอบครัวเทพบอลของพวกเราครับแนวทางที่วางไว้ให้ตลอดทั้งวันทั้งคืนก็ตามนี้เลยฟินๆจุกๆจริงๆนะครับกับคนที่อยู่ในครอบครัว VIP ของเทพบอลของพวกเราครับที่ตามกันไปก็ฟินๆกันทุกวันอยู่แล้วนะครับยินดีต้อนรับครับพี่ๆ FC ท่านไหนครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับและยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่นะครับก็จิ้มเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์ผมได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับในการเข้าขอเข้าร่วมกลุ่มนะครับ VIP เทพบอลของพวกเราและเข้าร่วมกลุ่มนะครับ91 สปอร์ตคลับที่เราประจำการอยู่นะครับคุณจะได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันแนวทางฟุตบอลสดเราก็มีให้ตลอดทั้งวันทั้งคืนครับนอกจากตัวพวกผมครับมีอินฟลูเอนเซอร์ครับชั้นนำด้านฟุตบอลเยอะแยะมากมายที่อยู่ในสปอนเซอร์เดียวกันนะครับมีปัญหาพวกผมจัดการให้ทุกกรณีนะครับของเรามั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้อย่างแน่นอนนะครับค่ำคืนวันนี้ครับสวัสดี FC บาสเทพบอลทุกท่านด้วย FC หน้าช่อง FC ในครอบครัวเทพบอลแล้วก็ FC ในสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆคนเลยกับค่ำคืนวันนี้ครับวันเสาร์ที่ 12 เมษายน 2568 ครับกับตัวผมนะครับมาในช่องนี้เหมือนเดิมครับเอาไปเน้นใส่หนัก 3 ทีมแยกเน้นใส่หนักรับประกันผลกำไรอย่างแน่นอนในทุกๆวันครับย้ำว่าแยกเน้นใส่หนักคุณจะได้ผลกำไรอย่างแน่นอนนะครับค่ำคืนวันเสาร์ไม่เหงาแน่นอนนะครับก็คัดมาให้หาเงินไปเที่ยวสงกรานต์กันนะครับไปกินไปใช้ในช่วงสงกรานต์กันตัวผมคัดมาให้แล้วนะครับเป็น3ทีมนะครับจะเป็นทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกนะครับเรามากันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ไปที่เอมิเรตสเตเดียมครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้ก่อนเกมอาร์เซนอลอันดับที่ 2 ของตารางส่วนเบรนท์ฟอร์ดอันดับ 12 ของตารางพรีเมียร์ลีกในตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟกันเวลา 23:30 น.หรือ 5 ทุ่มครึ่งบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองครับอาร์เซนอลได้เปรียบครับบังคับชนะ 2 ประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ 1 ประตูคือยกเย้านะครับเจอกันมาในหนล่าสุดครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านพ่ายกับอาร์เซนอลมา1-3ครับเกมแรกที่เจอกันมาในฤดูกาลนี้นะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างอาร์เซนอลฟอร์มดีครับ5นัดหลังเอาชนะคู่แข่ง3เกมเสมอ2เกมไม่แพ้ใครนัดล่าสุดก็สามารถเอาชนะเรอัลมาดริดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาได้3-0นะครับถือว่ามีฟอร์มที่ดีนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับเอาชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวครับเสมอ2แพ้2เกมถือว่ามีฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับลูกทีมของโทมัสแฟรงค์นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับมิเกลอาร์เตต้าครับจะขาดพวกโตมิยาสุนะครับคาราฟิโอลี่นะครับกาเบรียลมากันเยสครับในร่างกองหลังที่มีการบาดเจ็บนะครับส่วนกองหน้าก็กาเบรียลเชซุสนะครับคายฮาเวตก็มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นพวกเขาก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันในวันนี้นะครับก็นำโดยพวกทอสซาครับลาฮิมเซอร์ลิงก็อยู่กันครบนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดของกุนซือโทมัสแฟรงค์ครับวันนี้จะขาดครับก็พวกโจชัวดาซินวาครับฟาบิโอคาวันโยครับที่เจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วกองหน้าก็อีกอร์เทียโกและก็กุตาโวนูเนสนะครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นโทมัสแฟรงค์ก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้นะครับอยากให้เลือกมองทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือน นะครับจริงอยู่นะครับอาร์เซนอลฟอร์มดีแล้ววันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยได้เปรียบเสียงเชียร์จากแฟนบอลนะครับแต่กลางสัปดาห์พวกเขาต้องไปเยือนเรอัลมาดริดถึงชนะมา 3-0 ก็จริงแต่การไปเยือนเบร์นาบิวยากพอสมควรนะครับผมคิดว่าวันนี้ต้องมีการ rotation พอสมควรสำหรับมิเกลอาร์เตต้าผมคิดว่านะครับอาร์เซนอลนะครับไม่เท่าไหร่ในค่ำคืนวันนี้ผมคิดว่าต้องเล่นแบบรัดกุมมากกว่าผมคิดว่าเบรนท์ฟอร์ดจะบุกมายันเสมอได้นะครับวันนี้เลือกเชียร์ด้านของเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับ คู่ที่2นะครับเรามากันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับก็เป็นคู่ใหญ่บิ๊กแมตช์เลยในค่ำคืนนี้ไปที่อาริอันอารีนานะครับบาเยิร์นมิวนิกครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้ก่อนเกมครับบาเยิร์นอันดับที่1ส่วนดอร์ทมุนด์อันดับที่8ของตารางบุนเดสในตอนนี้ครับคู่นี้คิกออฟเวลา 5 ทุ่มครึ่งบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองบาเยิร์นต้องชนะ2ประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับ1ประตูคือหูแหว่งนะครับเคยเจอกันมาในหนล่าสุดครับเป็นเกมแรกในฤดูกาลนี้ก็เป็นดอร์ทมุนด์เสมอกับบาเยิร์นมา1-1ครับเกมแรกที่เจอกันมานะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างบาเยิร์นใน5นัดหลังเอาชนะแข่ง3เกมเสมอ1แล้วก็แพ้1เกมนะครับนัดที่แพ้ก็เป็นเกมล่าสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแพ้ให้กับอินเตอร์มา1-2ในเกมเหย้าของตัวเองด้วยนะครับส่วนดอร์ทมุนด์ครับใน5นัดหลังเอาชนะคู่แข่ง3เกมแล้วก็แพ้2เกมล่าสุดก็แพ้กับบาร์เซโลนาในเกมแชมเปี้ยนลีกในการไปเยือนมา0-4นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับบาเยิร์นขาดเยอะพอสมควรผู้รักษาประตูก็มานูเอลไนเออร์ครับที่เจ็บอยู่นะครับกองหลังก็อูเบมิกาโน่นะครับอัลฟองโซเดวิดนะครับฮิรุกิอิโตะนะครับแล้วก็ทาเล็กบักมันครับที่มีการบาดเจ็บนะครับส่วนกองกลางก็ยามาลมูเซล่านะครับอเล็กซานเดอร์พาฟโลวิชเจ็บทั้งหมดเลยนอกนั้นกองกุนซือแวนซองกอมนีก็พร้อมจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามในค่ำคืนวันนี้แต่คาดว่าน่าจะ rotation พอสมควรนะครับเพราะมีเกมกับกลางสัปดาห์รออยู่ที่เจอกับอินเตอร์อีก1เกมนะครับส่วนดอร์ทมุนด์ครับวันนี้จะขาดครับนิโก้ชาลอตแบกนะครับที่มีการบาดเจ็บแล้วฟิลิปโปมาเน่นะครับกองหลังที่มีการบาดเจ็บครับกองกลางก็มาเซลโซบิเซอร์นะครับเฟลิกเอมเมนซ่าที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นนิโก้โควักก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับคาดว่าหน้ากลางสัปดาห์น่าจะไม่เอาแล้วนะครับก็พ่ายแพ้กับบาร์ซ่ามาถึง0-4นะครับก็ถือว่าแพ้มาขาดแล้วนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้ผมอยากให้มองทางด้านของบูรุเซียดอร์ทมุนด์ไปได้เลย นะครับจริงอยู่ครับวันนี้ได้เปรียบทุกอย่างจริงสำหรับบาเยิร์นศักยภาพทีมตัวผู้เล่นนะครับระบบทีมดูดีกว่าทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับแต่เขามีเกมกลางสัปดาห์ผมคิดว่าบาเยิร์นเน้นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับก็พ่ายแพ้กับอินเตอร์มาคิดว่าวันนี้ยังไงก็ต้อง rotation สำหรับแวงซองคอมพานีนะครับผมมองว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์จะมาสู้ได้ถ้าแพ้ไม่เกิน1ประตูอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เลือกเชียร์ทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับเป็นทีเด็ดในค่ำคืนวันนี้ของบุนเดสลีกานะครับ คู่ที่3นะครับคู่สุดท้ายเรามาปิดท้ายกันที่ฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกกันบ้างนะครับก็เป็นทางด้านของซานตาคาร่าครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงบ้านเราครับก่อนเกมซานตาคาร่าอันดับที่5ของตารางครับส่วนลิสบอนอันดับที่2ตารางโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกในตอนนี้นะครับวันนี้ความได้เปรียบครับต่างประเทศมองว่าลิสบอนบุกมาได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้นะครับเคยเจอกันเป็นหนล่าสุดครับก็เป็นเกมแรกในฤดูกาลนี้นะครับเป็นลิสบอนชนะซานตาคาร่ามา2-1ครับเกมแรกที่เจอกันมา นะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างซันตาคาร่าครับใน5นัดหลังนะครับก็ชนะคู่แข่ง2เกมแพ้2เสมอ1ก็ถือว่าฟอร์มอยู่ในระดับกลางๆนะครับส่วนลิสบอนครับใน5นัดหลังเอาชนะคู่แข่ง4เกมเลยนะครับแล้วเสมอเพียงแค่เกมเดียวไม่แพ้ใครถือว่ามีฟอร์มที่ดีมากๆในตอนนี้นะครับวันนี้นะครับความพร้อมก่อนเกมครับวันนี้ทางด้านเจ้าบ้านจะขาด2ตัวตัวเจ็บหน้าเดิมก็พวกเปโดปาเชโก้ครับที่มีการบาดเจ็บแล้วก็เวนเดลกองหน้าที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนครับวันนี้นะครับพวกเขาจะขาดก็นูโน่ซานโตสครับจูเอาซีโมเอสนะครับที่มีการบาดเจ็บนะครับแล้วก็บากันก้าที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้ครับผมอยากให้มองทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยตอนนี้ตกมาอยู่อันดับที่2ตารางต้องการคะแนนอย่างมากนะครับเพื่อจะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ก็ช่วงหลังมีฟอร์มที่ดีกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับสปอร์ติ้งลิสบอนผมคิดว่าพวกเขาจะทำได้นะครับอย่างน้อย1ประตูวันนี้มีเฉือนแน่นอนนะครับวันนี้เลือกเชียร์ด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ สรุป 3 ทีมที่น่าเลือกเชียร์สำหรับหน้าช่องในวันนี้ของผมบาสเทพบอลนะครับเลือกเชียร์ด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับบูรุเซียดอร์ทมุนด์และก็สปอร์ติ้งลิสบอนครับเป็น 3 ทีมที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลนะครับสุดท้ายฝากกันไว้เหมือนเดิมครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมบาสเทพบอลที่กับพี่ๆ FC บาสเทพบอลทุกท่านในทุกๆวันนะครับผมให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีและความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับไม่ใช่เปิดคลิปมาไม่มีข้อมูลแบบนั้นผมไม่ทำครับอันนี้ให้ด้วยข้อมูลและความน่าจะเป็นของเกมจริงๆจะมาไม่มาคือเรื่องผลของสกอร์ฝากกันไว้นะครับแล้วฝากกันไว้พี่น้องท่านไหนครับ FC ท่านไหนที่ยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่ที่เรามีแนวทางฟินๆจุกๆบวกกันทุกวันให้กันทุกวันจริงๆนะครับจิ้มเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์ผมได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วในการขอเข้าร่วมกลุ่ม VIP ฝากกันไว้ด้วยนะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีเงินเที่ยวสงกรานต์กันทุกคนนะครับก็ขอให้โชคดีกันทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ